จำได้มั้ย น้องเมลิควันเฉลิมรุ่นจิ๋วโตเป็นหนุ่มเตรียมขึ้นแท่นพระเอก เป็นละครที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับละครเรื่องทองเนื้อเก้าที่โด่งดังกวาดเรตติ้งไปถล่มทลาย แถมยังเป็นผลงานแจ้งเกิดให้กับนักแสดงอีกหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือน้องเมลิกเอเฟ่ไอกูลที่รับบทเป็นวันเฉลิมในวัยเด็กลูกแม่สำยอง ที่ตอนนี้ได้โตเป็นหนุ่มแล้วแถมหน้าตาหล่อเหลามากๆและยังโลดแล่นรับงานอยู่ในวงการ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องก็เพิ่งมีผลงานรับบทเป็นพลายงามลูกพ่อขุนแผนกับแม่วันทองตอนเด็ก ล่าสุดน้องเมลิกอายุ สิบเอ็ด ปีแล้วซึ่งกำลังจะมีผลงานใหม่ในบทบาทของพระเอกภาพยนตร์ครั้งแรกในเรื่อง แดงพระโขนง ผลงานการกำกับของแจ็คแฟนฉัน นั่นเองงานนี้ใครคิดถึงน้องเมลิก อย่าลืมติดตามชมกันนะว่า